สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์เจ็ดแปดเก้านะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะทำไมเขาไม่พูดความในใจกับคุณสักทีเนาะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็คือตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์รายละเอียดด้านล่างได้นะคะ ค่ะ เริ่มเลยเนาะทำไมถึงไม่บอกความในใจกับคุณเนาะ ค่ะ คนคนนี้เนี่ยเขาคิดว่าคุณน่ะมีครอบครัวแล้ว มีคนรักเป็นของตัวเองแล้ว เขาจึงไม่กล้าบอกความในใจของเขากับคุณนะคะ กลัวผิดหวัง กลัวคุณเนี่ยจะปฏิเสธนะคะ แต่ในใจเขาเนี่ยก็คือแอบรัก แอบชอบคุณนะคะ แอบส่องด้วยนะ เนี่ยกลัวๆกล้าๆไม่กล้าเดินมาบอกกับคุณนะคะ ว่าเขาว่าชอบคุณนะอ่าถ้าคุณว่างโสดนะคะ ไม่มีครอบครัวเนี่ย คุณบอกเขาไปเลยนะคะ ว่าคุณโสด เขาจะได้เข้ามาจีบนะคะ ขอบคุณค่ะ